นักเรียนนักเรียนครูมีอะไรจะบอก รู้ไหมว่าคนต่างชาติอ่ะเขาใช้ idiom ในการพูดภาษาอังกฤษกันด้วยนะ idiom คืออะไรรู้ปะ idiom คือสำนวนในการใช้พูดภาษาอังกฤษ อย่างเช่นอะไรรู้ไหมอย่างเช่นวันนี้ครูจะยกตัวอย่างสาม idiom ให้นักเรียนฟัง สาม idiom อันแรกนะคะคำคำว่า break a leg break a leg แปลว่าอะไรครู break a leg แปลว่าขาหักหรือเปล่า ไม่ใช่ break a leg แปลว่า โชคดีนะนะคะโชคดีนะใช้กับสถานการณ์ที่เพื่อนจะทำอะไร เพื่อนจะแสดง เพื่อนจะสอบ หรือเพื่อนจะทำอะไร ไปต่างประเทศอย่างเงี้ย เราพูดว่า break a leg ก็ได้ อันที่สองที่เขาใช้บ่อยจริงๆนะคะคำว่า put yourself together put yourself together put yourself together แปลว่าอะไร แปลว่าตั้งสติก่อน Hey, put yourself together เธอเธอตั้งสติก่อน อันที่สามที่เขาใช้ประจำคำว่าอะไรรู้ปะอันที่สามใช้คำว่า up to the air up to the air up to the air แปลว่าอะไร ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ ยังไม่แน่นอน ยังไม่แน่นอน โอเคปะ The concert is up to the air คอนเสิร์ตเนี้ยไม่แน่นอนนะว่าจะจัดหรือเปล่า เดี๋ยวขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะนำไปใช้ด้วยนะนำไปใช้แล้วจะเหมือนเจ้าของภาษาเลย โอเค see you bye bye สวัสดีค่ะ